วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยอย่างชัดแจ้งแล้ว ว่ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น ต้องมีการทำประชามติทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน ได้แก่ การทำประชามติรอบที่ 1 เพื่อสอบถามประชาชนพร้อมกันใน 2 ประเด็น ประเด็นแรกเห็นด้วยหรือไม่ว่าสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ข้อที่ 2 ก็คือในการสอบถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับวิธีการและเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15 ที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบ ส่วนการทำประชามติรอบที่ 2 นั้น ก็เพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ได้ผ่านกระบวนการมาทั้งหมดแล้ว ดังนั้นครับหลังจากนี้พรรคประชาชนเห็นว่า เราควรที่จะต้องมุ่งหน้าสู่การจัดทำประชามติรอบที่ 1 พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้น จากการยุบสภาภายในกรอบระยะเวลา 4 เดือน นับแต่การแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งจะกระทำได้หลังจากที่รัฐสภาได้พิจารณาและให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15 เพื่อเพิ่มกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว ดังนั้นพรรคประชาชนจึงมีข้อเสนอ ต่อรัฐบาลชุดใหม่ และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เร่งดำเนินการดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ครับ สสจากแต่ละพรรคการเมือง ควรที่จะต้องยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด 15 เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็ว ดังนั้นครับพรรคภูมิใจไทยในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาล ควรพิจารณารวบรวมเสียงของรัฐบาล เพื่อยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15 ของตนเองเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็ว ซึ่งควรมีเนื้อหาที่เป็นเพื่อการเสนอให้มีร่างสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ตามข้อตกลงใน MOA แม้วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชน เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง แต่เราเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าว ยังไม่ได้เป็นการปิดประตูต่อการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง สุดท้ายพรรคประชาชนยืนยันว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้าน เพื่อดำเนินการตรวจสอบเสนอแนะ และผลักดันให้รัฐบาลใหม่ ได้เดินหน้าสู่การปลดล็อกการแก้ไขการรัฐธรรมนูญ และยุบสภาภายใน 4 เดือนตามที่ได้สัญญาตกลงกัน อันนี้ก็เป็นแถลงการอย่างเป็นทางการจากพรรคประชาชนนะครับ